ตอนการเดินทางไกลแบบเสี่ยงชีวิตของโนบิตะ
สนุกจังเลยมาเที่ยวด้วยกันนะสิ
โอ้ทุกคนเราจะมองเห็นภูเขาทาคาอิแล้วอ่ะ
จริงด้วยดิ
จริงด้วยสวยจังเลย สดชื่นมากเลยเนาะโนบิตะเป็นอะไรไปเหรอฮะ อะไรก็เป็นอะไร
เพราะว่าโนบิตะนะเขาไม่ถนัดเรื่องปีนเขานะสิถึงได้นั่งซึมกระทือแบบเนี้ย
ก็ไม่ใช่ว่าไม่ถนัดหรอกนะ
อ้าวแล้วเพราะอะไรอ่ะ
ก็แม้ถ้าว่ามันเป็นภูเขาทางราบฉันจะถนัดกว่านะ
เฮียหรือเปล่าเนี่ยถ้าเป็นทางราบเขาจะเรียกภูเขาได้ไงล่ะบ้า
นั่นน่ะสมเป็นโนบิตะจริงๆเลยอ่ะ
อาจารย์
อะไรนะ เกิดอะไรขึ้น
เอาละทุกคนเงียบๆกันหน่อยนะเงียบหน่อยเงียบหน่อย
อย่าห่วงเลยค่ะมาเล่นต่อคำกันไหมคะ มาไหมคะเอามาเล่นต่อคำกันนะคะสนุกดีนะ
ไม่เป็นไรครับ
ดันใช้รถบัสราคาถูกๆมันก็เป็นซะอย่างนี้แหละเนาะเนอะ
เออใช่ใช่
นั่นรถบัสคันนั้นเอง อยู่ไหนเจอแล้วนี่โนบิตะ
อ่ะโดราเอมอนมีอะไรหรือเปล่า
อ้าวนี่นายน่ะลืมเข้ากล่องเอาไว้อะดิ
เอ้าแย่จังเลยขอบใจมากเลยนะ
ว่าแต่ว่าทำไมที่ได้มาหยุดอยู่ตรงนี้ล่ะ
ก็ดูเหมือนว่ารถจะเสียนะสิ
อ๋อเหรอ
โดราเอมอนช่วยหน่อยสิ
ช่วยซ่อมให้ทีเด้
ดีละแต่งั้นใช้ไอ้นี่แล้วกันน้ำยาอัปเกรด ถ้าหากว่าพ่นน้ำยานี่ใส่ไม่ว่าสิ่งของประเภทไหนก็จะมีคุณภาพสูงขึ้นกว่าเดิมชั่วขณะเลยล่ะครับ
โอ้
เอาเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วครับออกเดินทางได้เลย
โอ้ดีจังเลยนะคะ
โอ้โหเครื่องติดแล้วครับ
โอ้ดีจังค่ะยังชั่วหน่อยนะคะ
เอาอะไรอะไร
โอ้ยเดี๋ยวเลย
เออ โอ้โห กว่าจะถึงยอดเขาก็ต้องใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งนะ ถ้ากลุ่มไหนไปถึงก่อนก็ลงมือทานข้าวกล่องได้เลย ส่วนครูจะล่วงหน้าไปรอที่บนยอดเขาก่อนก็แล้วกัน อย่าลืมว่าต้องเดินขึ้นไปถึงพร้อมกับกลุ่มของตัวเองนะ
คุณครูครับ แล้วคุณครูจะขึ้นไปถึงบนยอดเขาได้ยังไงเหรอครับ
<laughs> ถามได้ดีมากเลยนะครูก็จะนั่งไอ้นั่นไปยังไงล่ะ
อัฏฐา
เป็นรอยไปอ่ะ
คราวหน้าเราขอยืมเกมนายเล่นบ้างเด้นะ
ได้เด้
ภูเขาแค่นี้สบายมาก
นั่นน่ะสินะ นี่ใจแอนวันนี้นายเอาข้าวกล่องมาอะไรมา
ไม่ บอก
ดอกไม้นั่นสวยมากเลยนะ
อยากเห็นจัง
ทำไงดี
โนบิตะน่าจะขึ้นเขาไหวหรือเปล่านะ
เน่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 ฟังหน่อยนะทุกคนนะข้าวกล่องของฉันนะสั่งทำโดยเชฟจากฝรั่งเศสเชียวนะมันมีชื่อว่าข้าวกล่องแวร์ซายกินได้5 คนแน่และฉันจะแบ่งให้พวกนายกินด้วยนะ
ยังไงก็ไม่นับฉันอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
น้อยแน่โนบิตะใช่เลยทำไมล่ะ
เฮ้ย
ฮะนี่ใจแอนซูนิโอด้วยรอแป๊บหนึ่งดิ
ปัดโทษใช่แล้วเจ้าโนบิตะเนี่ย
ไม่น่ามาอยู่กลุ่มเดียวกับโนบิตะเลยจริงๆกับผ่าดิ
ก็นั่นน่ะดิโทษเซ็ง
โนบิตะจ้าอดทนหน่อยนะ
ทางยังอีกยาวไกลนะสู้หน่อยสิ
เรื่องนั้นฉันรู้แล้วล่ะแต่มันไม่ไหวแล้วอ่ะฉันเหนื่อยแล้วอ่ะไปกันก่อนเถอะ
ทำงั้นไม่ได้หรอกนะคุณครูบอกว่าต้องไปถึงยอดเขาทั้งกลุ่ม
อ๋อน่าสนุกจังเลยเนาะ
ใช่ไหมล่ะ
ชิซุกะจ้าฉันเป็นกลุ่มสุดท้ายแล้วนะ
โนบิตะตั้งใจเดินหน่อยสิ
ไปก่อนนะ
แข็งใจหน่อยนะจ๊ะโนบิตะนะ
หุ้ยเซ็งเซ็ง
อ๋อ
เฮ้ยลิง
ดูดิลิงตัวนี้หน้าตาเหมือนโนบิตะเปียบเลยอ่ะ
ไม่เห็นจะเหมือนเลย
นี่ลิงโนบิตะฉันยกกล้วยชั้นดีให้นายเอาป่ะ นี่ไงยกขึ้นแล้ว ไม่ได้ยกให้หรอกเป็นลิงยังพลาดได้อีก
เหมือนโนบิตะกระทั่งความเฟ้อฟ้าเลยด้วย
ไม่ได้นะอย่าไปแกล้งมันสิ
จริงด้วยมันน่าสงสารเอาจะตาย อ๋อมันจะได้ยินเสียงนกร้องนะเนี่ยโอ้ยตายอ๋อมานี่มานี่มา น่าสงสารจังเลยโดนสายเบ็ดพันน่ะ
มาจากทะเลสาบตีนเขาแน่เลย
เอาละไม่เป็นไรแล้วนะไปเลย
เอาละเดินขึ้นเขาต่อเถอะ
จ้า
ตลับเกมมันนั้นน่ะนายยืมฉันไปตั้ง3 ปีแล้วนะแอนนะ
วันนี้นะฉันทำข้าวกล่องมาเองด้วยล่ะ
โอ้
ไม่ไหวแล้ว
ให้ตายไปอีกแล้ววันเนี่ย
ทิ้งไว้ที่นี่ละ
ทำแบบนั้นไม่ได้หรอกนี่เป็นกิจกรรมกลุ่มนะ
ไม่ไหวเลยนะทำให้เพื่อนๆลำบากแบบนี้ได้ยังไงกันเล่า
โดราเอมอนเหรอ
ไป ไปเลย
สู้ตาย เป็นไปได้ไงเนี่ยฮะ
เฮ้ยไม่ไหวแล้วนายเดินต่อเองเถอะ
จริงด้วย ขอยืมน้ำยาอัปเกรดหน่อยดิ
เอ้ยจะทำอะไรเหรอ
น่า ฉี่ปูดปืดเลยดิ ว้าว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  เห็นว่าซอยยิกเลยไปละ
ไป
นั่นไงนั่นไงดูสิ
เฮ้ยอะไรวะแวบเฮ้ยเชอะ
โนบิตะต้องไปเป็นกลุ่มนะ
ใครจะไปยอมแพ้กันแล้ว
ไปได้ยังไง
บอกว่าต้องไปเป็นกลุ่มไง
สบายสบายเลย
หยุดนะ
เอาไป
ถ้าพ่นน้ำยาใส่บันไดนี่ก็จะเป็นยังไงนะ อยากเห็นเร็วๆจังเลย
โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยฮะยาย ว้าย
น้ำยาอัปเกรดจงหมดฤทธิ์
ว้าย
เฮ้ยห้ามเอาน้ำยาเนี่ยนะไปใช้แกล้งคนอื่น
เฮ้ยนิดเดียวเองนะไม่เป็นไรหรอก
เอาคืนมา เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยแล้วทำไมขามันหนักขึ้นล่ะ
ถ้าพ่นน้ำยาถอนฤทธิ์ที่ใส่พลังของน้ำยาอัปเกรดจะหายไปยังไงเล่า เอามาเอาคืนมา
เอ้ยขอยืมอีกสักพักหนึ่งนะ
เอ้ยนี่นาย
เฮ้ยเมื่อไหร่ถึงจะได้น้ำยาอัปเกรดแล้วเนี่ย เฮ้ย
หยุดนะ หยุด หยุดนะเฮ้ย เอาคืนมานะ
เอาไว้ถึงยอดเขาได้คืนให้นะ
หน่อยเนี่ยเอามาได้เอาคืนมา เลิกคิดจะใช้เถอะนะแล้วไปกับทุกคนนะเฮ้ย ใจ หนูยายกลัวหนูกลัวแล้วจ้ะ
ลองพ่นน้ำยาใส่ขาอีกรอบดีกว่าจะได้วาย ถีบหน้าฉันด้วย เจ้าลิงขี้ขโมยเอาคืนมานะ
ชึบ นี่จับ
โนบิตะบังอาจนั่นนะแกนี่ดอน
อย่าทะเลาะกันเลยนะอย่าทะเลาะกัน
ปะท้อไอ้ก็จะนี่มัน
พวกเราต้องรวมพลังกันเดินหน้าต่อไปสิ
เช
เนอะโนบิตะ
อืมใช่
เอาไปเถอะฉันเริ่มจะหิวแล้ว
จ้าฉันก็เหมือนกันหิวจัง
รีบไปสิปะ
จักจัก
จบ
จัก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 
<laughs>
โอ้รู้สึกเหมือนกิ่งใบไม้จะขนาดใหญ่ขึ้นนะ
เฮ้ยจะว่าไปแล้วฉันว่ามันมืดลงกว่าเมื่อกี้อีกนะเนี่ยนะ
อันนี้เราช้ากว่ากลุ่มอื่นไปมากแล้วนะเนี่ย
อืมใช่
รีบไปกันต่อเถอะ
ใหญ่
เฮ้ยเฮ้ยเร็ว
โอ้ อะไรล่ะเนี่ยทำไมเห็ดพวกนี้มันถึงใหญ่โตขนาดนี้เนี่ย
แบบนี้ทำข้าวอบเห็ดได้เยอะเลยนะเนี่ยดอกเบิ่ม
พันธุ์ใหม่ละมั้ง
ฉันว่ามันน่ากลัวมากกว่า
หรือว่าจะเป็นเพราะน้ำยาอัปเกรด เฮ้ยโดยแน่โนบิตะ
เฮ้ย
ทำไมลิงมันตัวใหญ่ขนาดนี้
ต้องการอะไรกันนะ
นั่น
แม่ครั
กลัวแล้วกลัวแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
หยุดเดี๋ยวนี้นะหยุดนี่นี่แน่นี่นี่
เฮ้ย พวกนี้มันแย่งเอาข้าวกล่องนี่นะว้าย
เฮ้ยหยุดข้าวกล่องของฉันไม่อร่อยแล้วนะอย่ามาแย่งเลยนะ
เฮ้ย ปล่อยแล้วมันจะฮึบนี่มาสู้ฉันเหรอ
ใจแอน
เฮ้ย
ยาย
ไม่ได้นะอย่ารังแกเด็กผู้หญิงสิเขาร้องไห้แล้วเห็นไหม ไม่เป็นไรนะฉันอธิบายให้ลิงเข้าใจแล้วล่ะนะ
อ๋อเธอเอ้ยเพิ่งว่าไปหยกๆไม่ฟังเลยเหรอ
ฮะเจ้าลิงเมื่อกี้นี่
จัก
เอาคืนมานะ
ไอ้นี่นะรู้จักซูโม่ได้ไหมฮ่าชนะ ไอ้ลิงเมื่อตอนนั้นนี่นา
ลิงมาตอนนั้นนี่นะ
เรื่องใหญ่แล้วแบบเนี้ยต้องรีบใช้น้ำยาถอนฤทธิ์จ้ะ นี่นะจ๊ะอ๋อ เฮ้ย ดีละงั้นก็ต้องใช้ไอ้นั่นแล้ว
บอกว่าไม่ได้ยังไงเล่าเอามา
จูมจูมจู
แม่ครับ
ม จูม
อ้าว
จูมจูม
เอาคืนมานะ
จูม
โดราเอมอน
จูม จูมตัว หนีแล้วหนีแล้วเร็ววิ่งเร็ววิ่งวิ่งเร็ว
แบบนี้หนีไม่พ้นแน่
ดูซิตัวใหญ่แล้วยังจะวิ่งเร็วอีกอ่ะ
ดีละแต่งั้นหาที่ซ่อนก่อนเถอะนะผ้าคลุมล่องหน61ตอนการเดินทางไกลแบบเสี่ยงชีวิตของโนบิตะ
พวกมันไปทางโน้นแล้ว คงไม่เป็นไรแล้วมั้ง
อะไรนะเจ้าลิงตัวใหญ่ได้เพราะโนบิตะเหรอเนี่ยฮะ
ใจเย็นก่อนนะ
ฉันโดนแย่งของวิเศษของโดราเอมอนไปอ่ะแต่ว่าที่กลายเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าเสนออกกระใจแอนนั่นแหละไปแกล้งมันก่อน
เอาว่าไงนะนี่โยนความผิดให้พวกฉันเหรอเนี่ย
มันจะบ้าเกินไปแล้วนะเจ้าโนบิตะ
โธ่นี่มันไม่ใช่เวลามาทะเลาะกันนะ
จะต้องปกป้องข้าวกล่องแวร์ซายยังไงดีนั่นเนี่ยโธ่
ในเมื่อพวกลิงมันไปกันหมดแล้วเราก็กินซะที่นี่เลยดิ
ไม่ได้นะเราต้องไปกินข้าวกล่องด้วยกันบนยอดเขานะ
จ้า
น้อย
อ๋อ
จะ กูด ไว้เหม็น เฮ้ยรอด้วยดิ
เร็ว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 เข้าเดี๋ยวพวกนั้นตามทัน
โอ้ยมันมาแล้ว
แบบนี้ข้าวกล่องเวซายของฉันไม่รอดแน่จริงสิใจแอนจามเลยจาม นี่อุดปูดนี่
โอ้โหไม่ได้ผลมันออกมันนิดเดียวรอบสองมันหมดแรงแล้วอ่อนแรง
เฮ้ยเร็วเร็วเร็วเฮ้ย
โอ้ยวิ่งจนเหนื่อยแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยเร็วเข้าโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยจ้า
โอ้ย
แล้ว
ตายแล้วตกอยู่ในวงล้อมลิง
ทำไงดี Doraemon
ฉันไม่ยอมยกข้าวกล่องแวร์ซายให้เจ้าพวกนี้หรอกนะ
เงยอ๋อ
ฮะ มาอีกแล้วอ่ะ
โอ้ยโอ้ย
ถูกล้อมแล้ว
โอ้ย
วิกฤตสุดๆแล้วอ่ะแม่ครั
เฮ้ยซึเนโอะ
บ ฮะ
เอากล้วยเมื่อกี้ออกมาให้หมดเลยสิ
เออหรือว่านาย
ให้กล้วยพวกนั้นแล้วก็รีบฉวยโอกาสหนีไง
แต่ว่ากล้วยมันแพงมาจากเมืองไทยเชียวนั้นเนี่ยนะ
เฮ้ย เมืองไทยอะไรงานนี้เดิมพันด้วยข้าวกล่องจนนะรีบๆออกมาแค่กล้วยเอง
รู้แล้วครับ
เอากินสิกิน
โอ้กล้วยหอมทองใช่นะเนี่ย
เอาละตอนนี้แหละรีบไปเร็ว
เฮ้ยเร็ว
เฮ้ยทำอะไรอยู่สินี่ออกรีบตามมาดิ
เสียดายกล้วยจากเมืองไทย
พ่อ
กล้วยหอมทองจากเมืองไทย
วิวสวยจริงๆเลย <laughs> ทุกคนกำลังเดินขึ้นมาหรือเปล่านะ
เร็ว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  เร็วมันตามมาตั้งฝูงแล้วเร็วเข้า
เฮ้ยมันตามมันแล้วใกล้จะทันแล้วด้วย
โอ้ยทำไงดี
เร็ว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 
อ้าวงานงอก
โอ้
เอาไงดี
ไปทางไหน
แถวเนี้ยไม่น่าจะมีแม่น้ำที่กว้างขนาดนี้เลยนะ
โอ้คงเพราะน้ำยาอัปเกรดถูกฉีดไปทั่วทั้งป่าที
นี่ก็เป็นเพราะโนบิตะกันล่ะ
แล้วแบบนี้เราจะข้ามไปฝั่งโน้นได้ยังไงกันล่ะ
เรื่องนั้นฉันไม่รู้ด้วยซะหน่อยอะ
เฮ้ยมาแล้วตามทันแล้ว โดราเอมอนคงต้องหนีขึ้นฟ้าด้วยคอปเตอร์ไม้ไผ่แล้วล่ะแบบเนี้ย
พอดีฉันส่งไปซ่อมมาทีเลยมีอยู่แค่อันเดียวอ่ะ
แม่ครับข้าวกล่องเวสายแย่แน่แล้วอ่ะ
เฮ้ยทำไงดี
ชิซุกะ
นกตัวนั้นเป็นนกที่ชิซุกะช่วยเอาไว้นี่นะ
แม้แต่นกก็ตัวใหญ่ขึ้นด้วย
ใช่ใหญ่ขึ้นเยอะเลยอ่ะ
นี่เธอนกเมื่อตอนนั้นใช่ไหม อ๋อคุณนกจ๊ะช่วยเพื่อนๆของฉันด้วยนะ
จ๋า
เฮ้ยเจ๊
ข้าคลุมมาทะโด นี่นะเฮ้ยนี่นะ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 
ทุกคนรีบกระโดดมาที่ขาคุณนกเร็วเข้า
ยังไงล่ะ
เฮ้ยดีละ จับตัวฉันไว้แล้ว
โอ้ยขอโทษทีนะ
โทษนะใจแอน
อ่ะ
จับเอา
ไม่เป็นไรหรอกนะไปแล้วนะเฮ้ย อะจึ๊บไปเฮ้ยว้ายหวัดเสียว
ห้อยต่องแต่งเดี๋ยวจริงๆแอนอย่าปล่อยฉันนะ
เออลงได้ลงได้อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ
ขอบคุณมากนะจ๊ะบ๊ายบายนะขอบคุณนะ
โอ้โห
ลาก่อนโอ้ยลาก่อนนะจ๊ะ
เอ้ยเจ้าพวกลิงคงเจ็บใจกันใหญ่เลยละมั้ง
ปลอดภัยสักทีฉันสามารถปกป้องข้าวกล่องแวร์ซายได้แล้ว
เอาละไปให้ถึงยอดเขาพร้อมกันเลยนะ
โอ้โอ้
โอ้
โอ้ย
มันโหนทั้งวันมา
เฮ้ย อาสาเนี่ย
เอาตกน้ำหอมแบบ ว่ายได้ด้วยอ่ะ
ว้ายมันว่ายน้ำเป็นหนีเหรอ
ก่อนแล้ว
วิ่งเลย
โอ๊ย
ว้า
โอ้ย โนบิตะโอ้ยโนบิตะเป็นไงบ้างเฮ้ยเฮ้ย
ขอโทษนะ
ไม่เป็นไรหรอกเป็นเพราะเรารีบวิ่งมากไปนะ
โนบิตะไหวหรือเปล่า ฮะอ้าว โอ๊ย
เฮ้ยอันตราย
อ้าวเด็กคิสุงิ
เฮ้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น เอา
เด็กคิสุงิ เด็กคิสุงิเร็วเข้า
ทุกคนต้องไปกินข้าวบนยอดเขาด้วยกันนะเพราะเนี่ยเป็นกิจกรรมกลุ่ม
โอ้เวลาแบบนี้ยังจะห่วงเรื่องกลุ่มอยู่อีกเหรอ
นี่โดราเอมอน
เออเหรอ
มีของช่วยบ้างมา
ไม่มี
เอา
เอาดีกันงั้นลุยกับมันเลยดีกว่านะ
เรื่องนั้นฉันจัดการเอง
ดีมากเอาเลย
กำลังรออยู่เลยล่ะ
วุ้นแปลภาษา
วุ้นเนี่ยนะบ้าเปล่า
ก็ใช่อะทีดีละ
นะ
เอ๋ย
อะไรอะไร
ทุกคนไปถึงยอดเขา
นี่เจ้าลิงพวกนั้นน่ะบอกว่าเอาข้าวกล่องของพวกนายมาให้หมดถ้าไม่ยอมให้ก็จะไม่คืนเด็กผู้ชายคนนี้ดิ
นี่มันจับเด็กคิซุกิเป็นตัวประกันเพื่อปล้นข้าวกล่องแล้วโอ้โห
งั้นรีบเอาข้าวกล่องออกมาเหอะเราต้องช่วยเด็กคิสุงิเขานะ
คิดได้ไง
อ่ะ
ฮึบอ่ะ สัญญา ช่วยกัน
อย่ามองฉันด้วยสายตาแบบนั้นสิ ก็เขากล่องเวซายของฉันอันนี้นะมัน รู้แล้วอ่ะให้ไปแค่นี้ก็พอใช่ไหม
โลกผู้ชายมันต้องแบบนี้
โอ้ย
ทางนี้ทางนี้ นะ
อ๋อ
อ้าว
อ๋อ เดคิสุงิ
ทุกคนมาช่วยฉันเหรอ
อ๋อเขาบอกว่าถ้าอยากได้ตัวประกันคืนก็ทิ้งข้าวกล่องแล้วก็ของกินทุกอย่างเอาไว้ตรงนี้หมด
อ๋อเข้าใจแล้วล่ะถ้าเราให้ข้าวกล่องแล้วต้องคืนเดคิสุงิมานะ
ว่าไงอะ
ให้หมดแล้วอะ
วางข้าวของให้หมดแล้ว
<laughs> ทุกคนขอบคุณมากนะ
อ๋อก็ยังชั่วหน่อย
ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะโนบิตะคนเดียวที่ปล่อยลิงแย่งยาไปได้สำนึกด้วยล่ะแก
เออ สำนึกแล้ว
เอาละ เรามารวมพลังกันเดินให้ถึงยอดเขากันเถอะ
แต่ไม่มีข้าวกินแล้วนะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
ฮะ
อ๋อเขาบอกว่าให้เอากล้วยมา
อ๋อกล้วยไม่มีซะหน่อยนายอย่ามั่วนะจำผิดแล้ว
ทีนี้อ๋อนายพูดจริงเหรอ
เออ รู้แล้วนะแค่ให้ก็พอใช่ไหม
มีเมมอีก
อุตส่าห์จิกไว้ลูกหนึ่ง
แจ๊กแจ๊กแจ๊ก
เออ
เอ้ยในที่สุดก็ได้กลับมาจนได้
นะ
เอาคืนมา
โนบิตะช่วยเพิ่มพลังให้ฉันหน่อยดิฉันจะไปเอาข้าวกล่องของพวกเราคืนมาแล้วมา นี่
เออมันหมดซะแล้วอ่ะ
งั้นช่างมันแล้วกัน มา พวกแกจะบุกลิงเดี๋ยวฉันจะจัดการพวกแกด้วย
นี่อุดจมูกออกข้างล่าง
ชึบ นี่
จัดการสำเร็จแล้วล่ะ
ข้าวกล่องเวซายจ๋าลาก่อนนะ
โทษทีนั้นแรงไปหน่อย
แต่ว่าพลังสุดยอดเลย
นี่แหละคือการเพิ่มพลังอย่างแท้จริงอะ พลังปุ๋ง
โอ้โหในที่สุดก็มาแล้วเหรอ เด็กคิสุงิก็อยู่ด้วยแท้ๆทำไมถึงได้ช้านักล่ะ
ครับ ถ้าให้เล่าอ่ะเรื่องมันจะยาวนะครับ
เออถ้างั้นไม่เป็นไรเล่ามาซิว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
แต่ตอนนี้หิวข้าวจังเลยอะ
หิวข้าวจังเลย
เอาแล้วกันนี่ไหวหรือเปล่าพวกเธอ ฮะ